คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ มีคำหยาบที่รุนแรง เนื้อหาในคลิปผิดบ้าง ถูกบ้าง อาจจะทำให้ท่านผู้ชมรู้สึกแย่ได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ คลิปนี้ทำเพื่อความสนุกความฮาเท่านั้น
สวัสดีเพื่อนๆชาวฮีโร่ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในรายการ Blue Bubble Ranking จัดอันดับฮีโร่และในวันนี้เราจะมาจัดอันดับ 10 อันดับท่าไม้ตายสุดอลังการในจักรวาลอุลตร้าแมน ก่อนที่จะไปรับชมกันก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตามและแชร์ไปต่างจักรวาลให้ทุกคนได้รับรู้ว่านี่คือช่อง Blue Bubble ถ้าหากทุกคนพร้อมแล้วก็พวกเราก็ไปดูกันได้เลย อันดับที่ 10 อุลตร้าแมนออฟออริจิน เนื่องจากอุลตร้าแมนออฟผู้นี้มีการยืมพลังของนักรบอุลตร้าในอดีตมาอย่างมากมาย ฉะนั้นเขาจึงมีร่างที่เยอะมาก และมีท่าไม้ตายให้เลือกใช้อย่างมากมายมหาศาลกันจริงๆ แต่ถ้าจะให้เลือกท่าไม้ตายอลังการแล้วล่ะก็ จะต้องเป็นร่างออริจินในตอนอวสานเลย กับท่าไม้ตายออฟซูพรีมคาลิเบอร์ออริเจียมกาแล็กซิส
รุ่นพี่ทุกคน ขอพลังแห่งแสง ให้ผมยืมด้วยครับ
ที่เป็นการอัญเชิญ Stand CG ของอุลตร้าแมนในอดีต มาช่วยปล่อยลำแสงพิฆาตศัตรูผสานกับท่าไม้ตายของอุลตร้าแมนออฟกันอย่างอลังการงานสร้างกันแบบขีดสุด ฉะนั้นท่าไม้ตายนี้อันดับที่ 10 ไปครองเลย อันดับที่ 9 อุลตร้าแมนจีดตามอุลตร้าแมนออฟมาแบบติดๆสำหรับรายนี้ เนื่องจากอยู่ในยุค New Generation เทคนิคพิเศษของอุลตร้าแมนในยุคใหม่ๆ ออกมางานดีมีมาตรฐานสุดๆ ฉะนั้นท่าไม้ตายในตอนจบของอุลตร้าแมนจีดจึงอลังการงานสร้างโดยแท้จริง โดยท่าไม้ตายนี้จะมีชื่อว่าจีดพรูฟเป็นท่าไม้ตายที่ประสานพลังของอุลตร้าแมนจีดทุกร่างณตอนนั้นตั้งแต่ Primitive Solid Burning Aqua Smasher Magnificent และ Royal Mega Master ระดมยิงลำแสงพิฆาตยิงใส่คู่ต่อสู้แบบไร้ความปราณี เป็นท่าที่อลังการและโผล่ออกมาให้เห็นเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ฉะนั้นท่าไม้ตายนี้อันดับที่ 9 ไปครองเลย อันดับที่ 8 อุลตร้าแมนเลเจนด์ ตัวมหาเทพมาติดอันดับแล้ววู้เพราะเขามีท่าไม้ตายสปาร์คเลเจนด์ท่าไม้ตายนี้ใช้แล้วเก่งเลย ตูมเดียวทุกสิ่งทุกอย่างชิบหายวายวอดกันไปหมด โอ้ย ฉะนั้นเป็นอันดับต่อไปเลย อันดับที่ 7 ซุปเปอร์อุลตร้าแมน อันดับที่ 7 นี้ก็ตกเป็นของร่างรวมสุดแกร่งของพี่น้องอุลตร้าทั้ง 6 คน ที่มีอุลตร้าแมนทาโร่เป็น main หลักท่าไม้ตายของร่างนี้จะได้ว่าทีเด็ดรุนแรงกันแบบขีดสุด นั่นก็คือลำแสงคอสโมมิราเคิล
ลำแสงคอสโมมิราเคิล
โดยเวอร์ชั่นที่ใช้ให้เห็นในรูปแบบปัจจุบัน ก็ทำฉากออกมาได้อย่างอลังการสวยงาม มี Stand CG ของพี่น้องอุลตร้าอีก 5 คนปรากฏให้เห็น เสริมบารมีให้กับท่าไม้ตายนี้อีกต่างหากทำให้มีอานุภาพที่รุนแรงมากขึ้นอีกด้วย ฉะนั้นท่าไม้ตายนี้อันดับที่ 7 ไปครองเลย อันดับที่ 6 อุลตร้าแมนกิงกะวิกตอรี่ ผู้ที่เข้ามาติดในอันดับนี้นั่นก็คืออุลตร้าแมนที่มีชื่อมักง่ายที่สุดในจักรวาลเพียงเพราะเขาเกิดจากการรวมร่างของกิงกะกับวิกตอรี่นั่นเองทำให้เขากลายเป็นอุลตร้าแมนกิงกะวิกตอรี่สำหรับท่าไม้ตายของอุลตร้าแมนผู้นี้ถือได้ว่าอลังการของแท้อย่างแน่นอนเพียงแค่ไรโดฮิคารุหมุนหน้าปัดที่เป็นกำไลพลาสติกเท่านั้นแหละ ก็สามารถอัญเชิญ Stand CG ของอุลตร้าแมนในยุคเฮเซมารวมพลังผสานท่าไม้ตายบังเกิดเป็นลำแสงอุลตร้าฟิวชั่นชูด อุลตร้าฟิวชั่นชูด ที่ไม่ว่าศัตรูคนไหนหน้าไหนก็ไม่สามารถทนทานได้ ฉะนั้นท่าไม้ตายนี้อันดับที่ 6 ไปครองเลยอันดับที่ 5 8พี่น้องอุลตร้าอันดับนี้ก็ตกเป็นของท่าไม้ตายพิเศษที่ออกมาแบบเฉพาะกิจในภาพยนตร์ศึกรวมพลัง8พี่น้องอุลตร้าซึ่งเราก็ไม่รู้ชื่อท่าไม้ตายนี้เลยโดยจะเป็นท่าที่อุลตร้าเซเว่นขว้าง Eye Slugger ของตัวเองออกไปแล้วพรรคพวกของอุลตร้าแมนก็จะยิงลำแสงใส่ Eye Slugger ส่งผลให้เกิดการแยก Eye Slugger ออกมาเป็นจำนวนมากแล้วพุ่งออกไปเชือดเฉือนร่างกายศัตรูอย่างไร้ความปราณีเป็นท่าที่อลังการแล้วยังล้ำอีกต่างหากฉะนั้นท่าไม้ตายนี้อันดับที่ 5 ไปครองเลย อันดับที่ 4 อุลตร้าแมนไทกะไทสโตเรียมเรนโบว์อันดับที่ 4 ก็ตกเป็นของร่างสุดยอดประกายสีสดใสของอุลตร้าแมนไทกะที่รวมพลังขั้นสุดยอดขีดสุดร่างนี้ก็ยังมีดาบพลาสติกไทกะไทรเบดเป็นอาวุธประจำกายแต่เนื่องจากเขาแข็งแกร่งเกินพิกัดอุลตร้าแมนไทกะในร่างนี้จึงสามารถต่อกรกับฝูงเซตตอนหลายสายพันธุ์ได้อย่างสบายๆด้วยท่าเรนโบว์ไทสโตเรียมเบิร์ด
เรนโบว์ไฮสโตเรียม
ที่สะสมพลังจากดาบเพียงแค่ฟันฉับเดียวก็สามารถจัดการกับฝูงเซตตอนได้อย่างง่ายดายฉะนั้นท่านี้อันดับที่ 4 ไปครองเลยอันดับที่ 3 อุลตร้าแมนเมบิอุสฟินิกเบรฟอันดับที่ 3 ก็ยังคงตกเป็นของร่างรวมพลังของอุลตร้าแมนยุคใหม่อีกเช่นเคยโดยอุลตร้าแมนเมบิอุสในร่างนี้ก็ได้เข้าต่อสู้กับมนุษย์ดาวเอ็มเพอเรอร์โดยใช้ท่าไม้ตายลำแสงเบเบียมไนท์ชูดตอนแรกก็ไม่เท่าไหร่พอมีโซฟี่มาช่วยยิงลำแสง M87 ก็ยิ่งเพิ่มความรุนแรงเข้าไปอีกและเท่านั้นยังไม่พอยังมีเครื่องไฟนอลเมเทออร์มาช่วยขยายอานุภาพลำแสงให้รุนแรงขึ้นไปอีกจนในที่สุดมนุษย์ดาวเอ็มเพอเรอร์ก็กลายเป็นหนึ่งเดียวกับแสงสว่างไปในที่สุดฉะนั้นท่าไม้ตายนี้อันดับที่ 3 ไปครองเลยอันดับที่ 2 อุลตร้าแมนไกอาซูพรีมเวอร์ชั่น อันดับที่ 2 จัดไปแบบงามๆกับร่างสุดยอดจอมทำลายล้างของอุลตร้าแมนไกอาโดยเขาจะมีท่าไม้ตายลำแสง Photon Stream ที่พนมมือกราบกรานเหล่าร้ายปลดปล่อยลำแสงทำลายล้างใส่ศัตรูทุกครั้งที่ใช้ท่าไม้ตายนี้พวกสัตว์ประหลาดชิมหายตายห่าระเบิดกระจุยกระจายตั้งแต่หัวจรดหางกันเลยทีเดียว ถ้ามีการใช้ท่าไม้ตายนี้ขึ้นเมื่อไหร่แล้วก็การทำลายล้างก็จะมีให้เห็นทันที ฉะนั้นท่าไม้ตายนี้อันดับที่2ไม่ครองเลย และอันดับที่1ชาออสลอยอุลตร้าเซเว่นลายเมื่อกี้เกือบให้ที่1แล้ว แต่อยู่ดีๆก็นึกถึงไอ้หมอนี่ขึ้นมา ถ้าเป็นเวอร์ชั่นที่ร้ายกาจที่สุดก็ต้องมาจากเกมอุลตร้าแมนไฟติ้งอีโวลูชั่นรีเบิร์ธ
ウルトラマンファイティングエボリューションリバース。
ไม่ว่าใครจะมีท่าไม้ตายอลังการขนาดไหนก็ตาม แต่ไอเวรนี่อยู่เหนือทุกคนอย่างเห็นได้ชัด เพราะมันไปขโมยอาวุธอันตรายอย่างอุลตร้าคีมาใช้นั่นเอง ก่อนที่จะปิดฉากศัตรูมันก็จะใช้อุลตร้าคีรวบรวมพลังงานแสง จากนั้นก็ลั่นไกปืนออกไป เพียงแค่เศษพลังเท่านั้น ก็ส่งผลให้ดวงดาวที่ต่อสู้อยู่ ถูกทำลายกลายเป็นผงธุลีอวกาศไปทันที ถ้าไม่อลังการก็ไม่รู้จะพูดยังไงดี ฉะนั้นท่าไม้ตายนี้อันดับที่1ไปครองเลย จบแล้วนะครับสำหรับคลิป10อันดับท่าไม้ตายสุดอลังการในจักรวาลอุลตร้าแมน หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะสนุกสนานกันนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสร้างสรรค์ผลงานดีๆกันต่อไป กดแชร์ไปต่างจักรวาลให้ทุกคนได้รับรู้ว่ายังมีช่องของพวกเราอยู่ กดถูกใจแฟนเพจ Facebook เพื่อติดตามอัปเดตข่าวสารใหม่ๆจากพวกเรากันด้วยสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนไปพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย